สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับที่ติดตามรับชมรับฟัง ช่องลุงโตพระเครื่องครับ ก่อนอื่นลุงโตก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับที่ ขอเช่าพระจากลุงโตไปนะครับลุงโตก็ จะ รีบส่งให้ทุกท่านนะครับ ทุกเช้านะครับ หลังจากได้รับการโอนเงินก็รีบส่งให้ ทุกท่านนะครับจนพระก็ หมดไปหลายองค์นะครับ ต้องขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ลุงโตก็ขอเชิญมาชมมาส่องเหรียญนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้ก็เป็นชุดย่อยนะครับราคาไม่แรงมากนะครับ ก็มาส่องด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ พร้อมเปิดให้เช่าบูชาด้วยนะครับท่านใดสนใจจะเช่าบูชาก็ติดต่อแอดไลน์ลุงโตได้เลยนะครับ ก็จะสะดวกนะครับแอดไลน์ มาดูเหรียญแรกเลยนะครับ เหรียญก้าวหน้าเป็น พระเก่านะครับ ที่ออกที่วัดกำแพงแสนนะครับปี 2549 นะครับ รุ่นนี้เนื้อทองแดงจำนวนสร้าง 999 เหรียญนะครับ หูเหรียญก็จะเป็น ฉัตรนะครับ ยาวขึ้นไปนะครับ ห่วงจะห่างๆนะครับห่างขึ้นไปนะครับ เจาะรูกว้างนะครับห่วง ดูที่รูห่วงตรงนี้นะครับก็จะเจาะรูกว้างพอสมควรนะครับ เป็นชั้นนะครับมีเจดีย์นะครับ ชั้นยอดฉัตร องค์หลวงปู่จะนั่งสมาธินะครับมีอักษรคำว่าหลวงปู่แผ้วนะครับ ตัวอักษรนะครับ หลวงปู่แผ้วปะวโลที่ระลึกฉลองอายุ 84 ปีนะครับ เหรียญ ก้าวหน้านะครับ ดูด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญ จะมีอักษรคำว่าก้าวหน้านะครับก้าวหน้า วัดกำแพงแสน มุมนี้นะครับจะตอกเป็นโค้ด9ครับโค้ด9ไทยเลข9ไทยตัวเล็กๆนะครับจะตอกที่มุมนี้นะครับ พิเศษนะครับ2549ออกในปี2149นะครับ เหรียญนี้ก็ถ้าท่านใด ทำงานอยู่นะครับออฟฟิศบริษัทก็ ต่างๆนะครับหรือเป็น ข้าราชการนะครับ ก็ลองใช้บูชานะครับ ของลุงโต องค์นี้ก็เปิดให้เช่าบูชา 1,500 บาทครับ ต่อไปเหรียญ ลมเย็นนะครับเหรียญลมเย็น ออกในปี 2552 นะครับฉลองอายุวัฒนมงคล 87 ปีนะครับ รายได้เหรียญรุ่นนี้ก็เพื่อนำไปสร้างพระอุโบสถนะครับ รุ่นนี้ มีประสบการณ์เยอะมากนะครับรุ่นนี้เป็นเหรียญที่หลวงปู่ ปลุกเสกให้1ไตรมาสเต็มๆนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำ ออกให้เช่าบูชา ในปีนั้นนะครับเหรียญละ99 บาทนะครับ เพื่อนำรายได้สมทบทุนนะครับสร้างพระอุโบสถ ของวัดรางหมันนะครับช่วงที่หลวงปู่ มาอยู่ที่วัด ใหม่ๆก็ เพื่อบำรุงศาสนสถานนะครับก็มาสร้างอุโบสถที่วัดรางหมันนะครับ มุมนี้ลุงโตก็ เคย เล่าให้ฟังแล้วนะครับเหรียญรุ่นนี้ การดูเหรียญรุ่นนี้ก็ดู การเจาะหูก่อนนะครับเจาะหูห่วงจะ หูจะเจาะพอดีกับห่วงเลยนะครับเจาะรูเล็กมากนะครับ ตอกโค้ด ระฆังนะครับมีผอพึ่งเล็กๆอยู่ในโค้ดนะครับแล้วก็มีเม็ดงานะครับอยู่บนหัวโค้ดนะครับจะเห็นเม็ดงา เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ รุ่นนี้ลุงโตก็เคยอธิบายให้เพื่อนๆฟังแล้วนะครับ ท่านใดสนใจเช่าบูชารุ่นนี้ก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ 1,500 บาทครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังมีอักขระยันต์นมพัทธนาชาลิตินะครับ อักขระยันต์หัวใจพระศิวลีนะครับ อักขระยันต์แห่งโชคลาภนะครับเมตตามหานิยม มีอักษรคำว่าร่มเย็นนะครับ87 ปีวัดประชาราษฎร์บำรุงครับ หูห่วงก็จะเจาะแล้วก็ปิ้นออกมาเลยนะครับเพื่อนๆครับตรงนี้นะครับ พอดีกับห่วงนะครับเหรียญแท้จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปเหรียญ ประสบการณ์แรงนะครับกรรมการ1นะครับ ออกที่วัดรางหมันปี 2553 นะครับ รุ่นนี้ก็มีการประสบการณ์ ลองยิงกันเยอะนะครับเหรียญกรรมการ1นะครับ เนื้อนวะนะครับจำนวนสร้าง500เหรียญนะครับ เป็นเหรียญรูปไข่ขนาด กลางนะครับพอดีนะครับนำไปเลี่ยมขึ้นคอได้ พอดีเลยนะครับ ต่อโค้ดผอพึ่งนะครับ อยู่ใต้องค์หลวงปู่นะครับมีอักษรคำว่าวัดประชาราษฎร์บำรุงวัดรางหมันนะครับ เหรียญจะเป็นร่องนะครับ เนื้อนวะด้านลมมันปูนะครับใสผิวใสนะครับ เนื้อนวะก็ ส่องดูด้านข้างเลยนะครับด้านข้างจะเห็นส่วนผสมของโลหะต่างๆนะครับหนานะครับ สีทองแดงสีทองนะครับอยู่ด้านข้างนะครับจะไม่ดำนะครับเนื้อนวะ มุมนี้นะครับ ให้เช่าบูชา 3,000 บาทครับ ต่อไปเหรียญเสมาสุขใจลุงโตก็ยังมีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับเป็นเนื้อทองแดงลมดำ รุ่นนี้ก็ สร้าง ออกที่วัดหนองพงนกนะครับในปี 2550 นะครับก็ปลุกเสกหลายวาระหลายพิธีนะครับ ในปี 54 ทางวัดก็ ให้หลวงปู่ปลุกเสกเดี่ยวอีกครั้งหนึ่งนะครับรุ่นนี้ก็เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เป็นพิมพ์เสมามาตรฐานนะครับเหมือนพิมพ์เสมาหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อทองแดงจำนวนสร้าง 7,000 เหรียญนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็น รุ่นนี้จะเป็นยัน9ยอดนะครับต่อโค้ดแบบนี้คือโค้ดวัดหนองพองนกนะครับ ตัวเลขไทยนะครับจะเป็นเส้นเล็กๆนะครับเหรียญแท้ ต่อโค้ด run number นะครับเป็นยัน9ยอดรุ่นสุขใจวัดเจริญราษฎร์บำรุงหรือวัดหนองพองนกนะครับ หูเหรียญจะเจาะนะครับ ตรงนี้ก็ให้เช่าบูชา 1,000 บาทครับ ต่อไปก็เหรียญใบเสียเกนะครับเนื้อทองแดงพร้อมกล่องก็ เป็นเหรียญพศลึกพอสมควรนะครับฉลองอายุวัฒนมงคล 90 ปีนะครับ ลุงโตจะแกะกล่องให้ชมเลยนะครับ ก็มีซีลพลาสติกไว้อยู่นะครับ เหรียญใบสาเกนี้นะครับ ออกในปี 2555 นะครับ เนื้อทองแดงสร้างจำนวน 7,000 เหรียญนะครับเนื้อเงิน 5,000 เหรียญนวะ 3,000 เหรียญฝาบาท 3,000 นะครับ สำหรับเนื้อทองแดงนะครับจะต่อโค้ด เป็นอักขระยันต์ตัวยะนะครับโค้ด ยะตรงหูเหรียญนะครับอักขระยันต์ยะ แล้วก็อักขระยันต์ต่างๆอยู่หน้าเหรียญและสังฆาตินะครับ หลวงปู่แผ้วปะบาโลพิเศษนะครับ เหรียญรุ่นนี้เข้มขลังมากนะครับเนื่องจากว่าจะอยู่ในกุฏิของหลวงปู่นานหลายเดือนนะครับ หลวงปู่ ช่วงนั้นนะครับหลวงปู่ก็ปลุกเสก บางช่วงก็ปลุกเสก ช่วงกลางคืนด้วยนะครับจึงเป็นเหรียญที่น่า สะสมน่าบูชาเป็นอย่างยิ่งนะครับเหรียญรุ่นนี้ประสบการณ์ในท้องที่นี้มากมายนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับฉลองอายุ90ปีนะครับเป็น ที่เป็นยันประจำตัวหลวงปู่นะครับวัดรางหมัน เนื้อทองแดงนะครับจะไม่ run number นะครับส่วนเนื้ออื่นนะครับ รุ่นนี้ เนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อฝาบาทนะครับจะ run number นะครับเนื้อทองแดงก็ จะตอกโค้ดผอพึ่งนะครับอยู่มุมนี้นะครับโค้ดผอพึ่งแล้วก็ มี90ตัวเลขไทย90อยู่ในโค้ด นะครับ เดี๋ยวลุงโตจะส่องให้ดูเลยนะครับ เนื้อทองแดงดูที่โค้ดได้เลยนะครับ90เป็นผอพึ่งและมีตัวเลขไทย90อยู่ในโค้ดนะครับ เนื้อทองแดงจะไม่มี run number นะครับ ส่วนหูเหรียญนะครับหูเหรียญจะตอกโค้ดเป็นอักขระยันต์ตัวยะนะครับอยู่ในหูเหรียญนะครับรุ่นนี้ ห่วงจะ หู จะไม่ติดนะครับสังเกตดูนะครับเหรียญแท้ อ้าว เหรียญใบสาเกนะครับก็ เปิดให้เช่าบูชานะครับเหรียญนี้ เป็นทองแดงนะครับขัดเงาสวยใสนะครับ เหรียญนี้ลุงโตก็ให้เช่าบูชา 2,200 ได้ครับ 2,200 ครับเพื่อนๆครับ ต่อไปเหรียญ ลายพระหัตถ์เราสู้นะครับปี 2555 นะครับ กล่องนะครับก็จะเป็นกล่อง สีฟ้านะครับ สำหรับเหรียญชุดนี้ก็ เหมือนเหรียญพิทักษ์แดนใต้นะครับสร้างเพื่อให้แจกให้กับ ทหารตำรวจในพื้นที่ภาคใต้นะครับ รุ่นนี้ก็มีประสบการณ์เยอะพอสมควรนะครับรุ่นนี้ รุ่นนี้ก็ ลงหนังสือด้วยนะครับมีการลอง ด้วยนะครับรุ่นนี้ ยิงไม่ออกนะครับต้องมากราบหลวงปู่เหมือนกันนะครับเหรียญรุ่นนี้รุ่นเราสู้ องค์นี้ก็สวยใสนะครับเป็นทองแดงขัดเงาใสเลยนะครับองค์นี้ ดูด้านหน้าเหรียญนะครับด้านหน้าเหรียญ โค้ดจะเป็นโค้ด เดี๋ยวลุงโตจะส่องให้ดูด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆ ขนาด มาตรฐานเลยนะครับเป็นเหรียญรูปไข่ขนาดมาตรฐานเท่ากับเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ จะตอกโค้ดเป็นฉัตรนะครับมีผอพึ่งอยู่ข้างในนะครับที่สังฆาติหลวงปู่นะครับตอกโค้ดฉัตร ด้านหลังนะครับมีอักษรเราสู้นะครับ แล้วก็เป็นยันประจำตัวหลวงปู่นะครับด้านหลัง องค์นี้ก็ถือว่าสวยใสนะครับ ยังสวยงามนะครับ เป็นเหรียญที่ออกในปี 55 นะครับ 55 นี้ก็ ดังๆหลายรุ่นนะครับ ทั้งรุ่นเสา5นะครับทั้งใบสาเกและเหรียญเราสู้นะครับก็ออกในปี 2555 องค์นี้ลุงโตก็เปิด ให้เช่าบูชา 1,400 บาทรวมส่งครับ ช่วงนี้เหรียญหลวงปู่ก็ เนื่องจากว่าได้รับความนิยม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมีพุทธศาสนิกชน มา ไหว้พระที่วัดนะครับวันหนึ่งก็จำนวนมากนะครับเต็มลานจอดรถเลยนะครับ ราคาพระเครื่องก็ขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็ บอกว่าลุงโตหา พระหาเหรียญถูกๆมาให้เช่าบูชาด้วยครับคือตอนนี้ก็ หายากพอสมควรนะครับ เหรียญรุ่นใหม่ที่ออกนะครับ เมื่อไม่กี่วันนี้ก็มีราคาเช่าหาเนื้อทองแดง 1,350 นะครับ คือต่ำกว่าพันนี้ก็เริ่มหายากแล้วครับตอนนี้ องค์นี้ท่านใดสนใจก็เปิดให้เช่าบูชา 1,400 บาทครับ 1,400 ครับรวมส่งเลยนะครับเพื่อนๆครับ องค์ต่อมานะครับก็เป็นเหรียญยันสวนห่วงเชื่อมนะครับ8รอบ96ปีนะครับ เนื้อทองแดงจำนวนสร้างรุ่นนี้ก็ 29,996 เหรียญนะครับ ราคาจองนะครับปี 62 500 บาทนะครับ ตอนนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหาก็เก็บกันเยอะมากเลยนะครับ ราคาก็ขยับขึ้น เป็นรายวันรายสัปดาห์เลยนะครับ ถ้าท่านใดเก็บช้า ไม่ทันนะครับรุ่นนี้ห่วงเชื่อมแล้วก็ออกรุ่นเดียวนะครับ8รอบ ออก เหรียญห่วงเชื่อมนี้ก็จะออกเพียงรุ่นเดียวนะครับไม่มีห่วงเชื่อม2แน่นอนครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ จะต่อโค้ดหลวงปู่แผ้วปะบาโลนะครับ ที่ ไหล่ซ้ายไหล่ขวาก็เป็นปะบาโลนะครับไหล่ขวามุมนี้นะครับปะบาโล อายุครบ8รอบนะครับ ด้านหลังเหรียญจะเห็นรอยเชื่อมห่วง ชัดมากเลยนะครับ เหรียญห่วงเชื่อมนี้ก็เป็นการสร้างเหรียญแบบโบราณนะครับ มุมนี้เป็น8รอบนะครับเป็นโค้ดตอก8รอบ run number นะครับ number อยู่ด้านนี้เป็นยันสวนนะครับยันสวน ยันกลับนะครับ2บนล่างเลยนะครับอายุ90ปี2562จำนวนสร้างก็ 29,996 เหรียญนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญเจริญพรบนนะครับ8รอบอยู่ในพระชุด8รอบ เหมือนกันนะครับพระชุด8รอบนี้หลวงปู่ปลุกเสกให้ถึง3วาระนะครับ อยู่1ไตรมาสนะครับ จนออกพรรษานะครับถึงเปิดให้เช่าบูชานะครับ มีภาพ มีคลิปหลักฐานนะครับดูในช่อง YouTube ได้นะครับทางวัด ลง YouTube ให้ชมนะครับ สำหรับ เหรียญเจริญพรบนนะครับผิวลุ้งนะครับเนื้อทองแดงจะเป็นเจริญพรบนผิวลุ้งนะครับ มีอักษรคำว่าเจริญพรบนนะครับอยู่บนเหรียญนะครับ โค้ดรุ่นนี้จะตอกโค้ด96นะครับ เหรียญเจริญพรบนนะครับเนื้อทองแดงจะตอก เป็นโค้ดปั๊มนะครับมุมนี้นะครับ96ตัวเลข96เป็นโค้ด ปั๊มลงไปในพื้นเหรียญนะครับมุมนี้เลยนะครับ96นะครับ เป็นวงกลมนะครับและมีตัวเลข96อยู่ข้างในนะครับ เหรียญนี้ลุงโตก็เปิดให้เช่าบูชาอยู่ 3,000 บาทนะครับ เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ลูกศิษย์ลูกหานิยมสะสมจำนวนมากนะครับ ราคาก็ขยับเป็นรายสัปดาห์เลยนะครับ เหรียญ ใบขี้เหล็กพิมพ์ใหญ่รุ่นสุดท้ายนะครับ องค์นี้ก็สวยใส แบบ 100% เลยนะครับองค์นี้นะครับ เดี๋ยวลุงโตจะแกะให้ชมนะครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับก็ ได้รีวิวให้ชมไปแล้วนะครับ เนื้อ ทองแดง รุ่นนี้เป็น ออกปี 56 นะครับมี2พิมพ์นะครับพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่จะตอกโค้ดแผ้วนะครับมีสระแอผอพึ่งไม่โทวอแหวนนะครับ ส่วนพิมพ์เล็กจะตอกโค้ดผอพึ่งอย่างเดียวนะครับ เป็นทองแดงขัดเงานะครับรุ่นนี้จะ สวยใสนะครับ ด้านหลังนะครับ มีอักษรรุ่นสุดท้ายนะครับ การ ส่องเหรียญรุ่นนี้ลุงโตก็ รีวิวให้ดูรอบหนึ่งแล้วนะครับการส่องเหรียญรุ่นนี้ครับ ด้านหน้าองค์หลวงปู่นะครับ ก็ พิมพ์บล็อกจะคล้ายกับปี 47 เลยนะครับของปี 56 รุ่นสุดท้ายนะครับ ส่วนปี 54 รุ่นแรกของวัดนะครับจะ ใบหน้าจะอีกใบหน้าหนึ่งนะครับ ส่วนปี 56 ใบหน้าหลวงปู่คล้ายๆกับปี 47 เลยครับ องค์นี้ก็เปิดให้เช่าบูชา 2,500 บาทครับองค์นี้ครับ สำหรับเพื่อนๆที่จะเช่า สนใจเช่าบูชาหรือสอบถามพระเครื่องกับลุงโตก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับยินดีแอดไลน์เพื่อนๆทุกคนเลยครับ ท่านใดสนใจเช่าบูชานะครับหากโอนเงินแล้วนะครับลุงโตก็จะออกไปส่งให้ อย่างรวดเร็วนะครับไม่เกิน1ชั่วโมง